<coughs> ก็คือเมื่อตั้งแต่เมื่อวานพอผมเห็น ประกาศจาก จากจากเขาเรียกว่าอะไรแถลงการณ์จากพระราชสำนักนะฮะ ที่แจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ อาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ ก็เลย รู้สึกว่าเอ๊ะเราน่าจะทำอะไร ดีๆได้นะครับในวิสัยที่เรา ทำได้ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ที่รักในหลวงนะฮะที่ ที่ท่านก็ ทำอะไรหลายๆอย่างให้กับพวกเรานะฮะ อยู่ดีกินดีกันมาอยู่ถึงทุกวันนี้ได้นะครับก็เพราะ เพราะ พระบารมีของพระองค์ท่านนะครับก็วันนี้พระองค์ท่านประชวรนะครับมากก็เราก็คิดว่าน่าจะรวมจิตรวมใจก็ร่วมกันทำแบบกลุ่มเล็กๆนะครับผมเชื่อว่านะฮะ จากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นล้านได้ในที่สุดนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็ด้วยกำลังของของสื่อโซเชียลมีเดีย นะฮะ Facebook YouTube อะไรต่างๆพวกนี้ผมเชื่อว่า เดี๋ยวคงจะช่วยเป็นอัตราขยายและได้ช่วยทำให้เกิดอะไรดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเราผ่านการพิสูจน์มาเยอะแยะมากมายทางวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วว่าการส่งกระแสจิตที่ดีพลัง แห่งความรักความรู้สึกที่ดีสามารถส่งต่อถึงกันได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพพลานามัย ดีขึ้นมาได้นะครับก็เราช่วงเวลานี้นะครับผมก็เลยได้โพสต์ไว้ใน Facebook นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะได้ มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรมดีๆนะครับถือเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นที่รักของพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆคนนะครับก็ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งของทุกๆวันนะครับเราก็จะมาร่วมกันนะครับน้อมจิตน้อมใจนะครับแสดงความ จงรักภักดีนะครับด้วยการทำสามขั้นตอนง่ายๆซึ่งผมได้เขียนแนะนำไว้ในหน้า Facebook ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในเวลานี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วย นำ ท่านทุกท่านครับที่ที่ติดตามดูนะฮะไม่ว่าจะอยู่ที่นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่กับ ทีมงานนะครับรวยดีมีสุขนะครับในการมาสัมมนาที่ต่างจังหวัดกันเนี่ยนะครับแล้วก็ทุกท่านที่ติดตามทาง Facebook หรือทาง YouTube ในเวลานี้นะครับก็ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันครับผมจะขออนุญาตเริ่ม ตอนนี้เลยครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนั่ง สบายๆนะครับ อยู่ในท่าที่สบายผ่อนคลายนะครับ ลำดับแรกนะครับเราจะ ใช้การเคลียร์ลมหายใจนะครับโดยการสูดลมหายใจเข้า ให้ลึกและยาวที่สุดนะครับ ลมหายใจออกให้ช้าและเบาที่สุดนะครับ ลมหายใจเข้าให้ลึกและยาวที่สุดนะครับและให้ลมหายใจนี้เป็นลมหายใจแห่งความสดชื่น เบิกบาน มีความสุขนะครับที่สุดนะครับ หายใจออกให้ช้าและยาว และเป็นลมหายใจที่ผ่อนคลายนะครับ ทำซ้ำแบบนี้สักห้าลมหายใจนะครับ จากนั้นให้หายใจเข้าออกตามปกตินะครับให้เป็นลมหายใจเข้าออกที่ผ่อนคลาย สบายนะครับ ลำดับต่อไปนะครับให้เรานึกถึงสิ่งที่ทำให้จิตใจเรา เกิดความสุขสดชื่นเบิกบานที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานที่ บุคคล หรืออะไรก็ตามครับ ที่เรานึกถึงแล้ว ทำให้จิตใจของเรา เอิบอิ่มนะครับสดชื่นเบิกบาน มีความสุขนะครับ ขอให้จินตนาการถึงสิ่งนั้นให้ชัดเจนนะครับ และขอให้เรานะครับแพร่ความสุขสดชื่นเบิกบานนี้ไปให้ทั่วร่างกายของเรานะครับ ให้เรารู้สึกได้นะครับถึงความซ่านนะครับ ไปทุกอนูของร่างกายนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะค่อยๆน้อมนะครับ จินตนาการนะครับ เห็นเป็นแสงสีขาวนะครับ เป็นแสงแห่งความรัก เป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ เป็นแสงแห่งความปรารถนาดี ที่เราจะค่อยๆน้อมนำ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ให้แสงสีขาวนี้ ค่อยๆออก จากกลางอกของเรานะครับ ค่อยๆส่งไปนะครับ หาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ที่เสด็จประทับอยู่นะครับ ณ ชั้น สิบหก นะครับ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ให้เราคิดจินตนาการนะครับ เสมือนว่าณเวลานี้ เราได้นั่งอยู่นะครับ ที่พื้น นะครับ อยู่ใกล้ๆกับพระองค์ท่านนะครับ เราอยู่ที่เบื้องหน้าของพระองค์ท่าน แล้วพวกเรา ก็ค่อยๆน้อมนำนะครับ แสงสีขาวอันบริสุทธิ์นี้ ออกจากกลางอก ออกจากดวงใจของพวกเรานะครับ ค่อยๆน้อมนำความบริสุทธิ์นี้ ส่ง แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ส่งไปที่ท่านนะครับ ตอนนี้ขอให้จิตเบานะครับ ใช้อารมณ์จิตที่เบา สบาย มีความสุขนะครับ ส่งไปหาพระองค์ครับ เราจะไม่ใช้อารมณ์ใจที่เพ่ง หรือเกร็งนะครับ ใช้อารมณ์ใจที่เบา สบาย มีความสุขนะครับ ค่อยๆน้อมนำนะครับ ส่งถวายท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ค่อยๆถอนจิตออกไปนะครับ ช้าๆสบายๆนะครับ ค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆสงบนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำนี้นะครับก็จะเป็นกระแส แห่งความดีนะครับกระแสแห่งความรัก ความปรารถนาดีที่พวกเรามีแต่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ทุกๆคนนะครับ ก็กิจกรรมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มามีส่วนร่วมกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกก็ตามนะครับก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันได้ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็ คงจะขอถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนรินทร์ฤทธิ์เปรมอภิวัฒโนกุลและทีมงานรวยดีมีสุขทุกคน